เมื่อความคิดของเรา ทำให้เราเข้าไม่ถึงจิตใจเรกิช่วยได้อย่างไรเรกิก็จะทำงานหน้าที่สลายพลังความคิดที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นสมองชั้นต้นของเราก็เรียกว่าอะไร สมองของสัตว์เลื้อยคลานที่มีชีวิตอยู่เพื่อเอาตัวเองให้รอด พอเอาตัวเองให้รอดมันทำให้เรามองไม่เห็นเลยว่าเรากระทำอะไรกับคนอื่นบ้างเราทำอะไรกับโลกใบนี้บ้างเพราะสมองชั้นเนี้ยเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับเราความคิดมันจะปกป้องทันที เพื่อไม่ให้เรารู้สึกได้รับความบาดเจ็บทางด้านจิตใจแต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้ความคิดที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันเกิดจาก การประสบการณ์อันเจ็บปวดแล้วเราก็ตอกย้ำมันว่ามันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นมันเลยทำให้เราเลือกกระทำเดิมๆแล้วมีชีวิตแบบเดิมๆและเรกิเป็นคลื่นพลังงานบริสุทธิ์เมื่อเราแปะเข้าไป มันจะค่อยๆทำให้เราวางใจบอกความคิดเราว่าเฮ้ย ใจเย็นๆมันไม่ใช่อย่างที่นายเคยเจอมานะมันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ เมื่อมันค่อยๆสลายพลังเราจะสังเกตเลยว่าเมื่อเราทำเนี่ยทุกครั้งที่บางคนทำท่าเนี้ยจะหลับเลย จะหลับเพราะว่าอะไรมันวางใจ แล้วก็พรุ่งนี้ก็คิดใหม่เพราะว่าอะไรการวางใจนั้นเรายังไม่ได้ทำความเข้าใจกับมันเขาก็ให้เราได้มีช่วงเวลาทำความเข้าใจทำความเข้าใจโดยวิธีอะไร ถ้าเป็นภาษาของธรรมะเวลาฝึกสมาธิเห็นภาพเขาต้องมาเรียนข้อธรรมถ้าเป็นของ โลกมนุษย์ฆราวาสเมื่อเกิด ความสงสัยความเข้าใจทำความเข้าใจคุณก็ต้องไปเรียนวิธีว่าทำไมมนุษย์ถึงเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงมีวิธีแบบนี้ไอ้นี่แหละคือการได้เข้าไปเรียนในแบบกระบวนการต่างๆที่บางครั้งพี่รุธเอามาสอนเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจ เพราะถ้าเราแค่วางใจตรงแค่เรกิแต่เราไม่เรียนรู้การทำความเข้าใจปรากฏการณ์ข้างหน้าทำความเข้าใจกับตัวเอง เราจะไปต่อไม่ได้ พี่บอกได้เลยว่าเพราะอะไรมันจะติดอยู่ตรงนี้ตลอดกับการปกป้องตัวเองเอาชีวิตให้รอดไปวันๆเอาชีวิตของตัวเองแบบว่า ให้แบบเพื่อตัวเองอ่ะมันเหมือนกับสมองของสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ สัตว์เลื้อยคลานเป็นยังไง หากินเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแค่นั้นมันไม่ได้พัฒนาแต่เราเป็นมนุษย์ เราต้องพัฒนาเราต้องทำความเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นกับฉันทำไมมันเกิดขึ้น แล้วฉันจะเปลี่ยนมันได้ยังไงอันนี้แหละ คือความ เขาเรียกว่าอัจฉริยะของความเป็นมนุษย์ เนอะสรุปวันนี้พอเข้าใจไหมและมีคนถามว่าถ้าอย่างนี้แล้วอีกมือนึงก็แปะที่ใจก็ได้หรือแปะตรงนี้สองมือก็ได้ เราจะได้ดีขึ้นแล้วพอเราวางใจเสร็จเราตัดคลื่นความคิดเสร็จ บางที เมื่อวันที่เราผ่อนคลายเราก็ไปเรียนค่อยๆนั่งไข้ควรว่าเอ้ยทำไมเกิดสิ่งนี้ขึ้นวะทำไมฉัน มีอารมณ์แบบนี้ทำไม โลกแบบเป็นแบบคือแบบคนข้างหน้ามาพูดกับฉันแบบนี้ซึ่งโดยปกติพี่นุชก็จะบอกพวกเราบางคลิปแล้วเนอะว่า โลกมันสะท้อนจิตใจเรายังไงแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับเรื่องนั้นค่อยๆทำความเข้าใจไปมันไม่ใช่แค่ วันเดียวคุณจะเข้าใจหมดบางคนแบบเรียนคอร์สเดียวหวังเข้าใจทั้งชีวิตพี่บอกได้เลยว่ายากเพราะอะไร อ่ะอย่างไอ้เนยอย่างเงี้ยอายุ บ่มเพาะมา40ปีทั้งชีวิตเรียน คอร์สเพียงแค่ กี่ครั้งปีหนึ่งพี่นุชเปิดกี่ครั้งวันหนึ่ง24ชั่วโมงอ่ะ
ปีนึงพี่นุ่นเปิดกี่ครั้ง
ไม่ค่อยอ่ะสมมติเปิด2ครั้งครั้งหนึ่ง24ชั่วโมงอ่ะไม่ถึง24ด้วยซ้ำ เราจะเอาสิ่งที่เรียนเนี่ย มาเข้าใจทั้งชีวิต40ปีมันไปไม่ได้เพราะว่าอะไร กว่าเราจะเป็นก้อนแข็งๆคนเนี้ยมันไม่ใช่แค่วันสองวันและไอ้สิ่งที่เรียนมาเราต้องค่อยๆใช้มันค่อยๆพัฒนามันเพื่อให้คนคนนี้ที่สมองมันถูกหุ้มไว้เนี่ย เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรพอเข้าใจไหมใครเข้าใจกด9ค่ะ สาธุ99 ใครเข้าใจกด9ไม่เข้าใจถามเนอะ เบาค่ะพี่29เนย29ไม่ใช่ละถ้าเนย29พี่17 แกล้งเนยใครเข้าใจกด9เข้าใจไหม พอทำเรกิแปะตามที่พี่นุชบอกแล้ว ให้ผ่อนคลายให้ได้ก่อนแล้วตอบทำความเข้าใจที่หลังแบบนี้ไหมคะใช่ใช่ใช่ ต้องมาทำความเข้าใจที่หลังเพราะเรกิจะทำให้เราแค่วางใจว่าสิ่งที่เราคิดน่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะ ถ้าพลังงานเพียวจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรหุ้มอยู่แล้วอ่ะแต่สิ่งที่หุ้มเราก็คือความคิด ประสบการณ์อดีตอันเจ็บปวดต่างหากที่หุ้มเราเข้าใจใช่ไหมพอเข้าใจเนอะแล้วพี่สิ่งที่สำคัญเอาไปทำนะคะ มันสำคัญจริงๆมันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้ ก้าวต่อไม่ใช่หยุดแค่ตรงนี้แล้วก็ นั่งแบบมองแต่แบบภาพเดิมๆพี่นุชจะบอก เคล็ดลับให้อย่างหนึ่งเมื่อไรที่เราเปลี่ยนไอ้สิ่งที่เราเจอมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ได้กลับมาเจอเหมือนเดิมโลกของเราจะเปลี่ยนไป คนที่มาเดินหาเราก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นกันเช่นอะไรบางคนบอก พอเข้าใจแล้วอะรู้สึกทำไม พี่กับน้องดูรู้สึกเปลี่ยนไปเพราะอะไรมันไปเชื่อมมิติของอนาคตที่เราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้กับเขาเรียกว่าแมทชิ่งกับปัจจุบันของเราเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรายังเจอ ความรู้สึกที่เรารู้สึกยากๆอยู่ต้องกลับมาดูแลหัวใจตัวเองเพื่อเปลี่ยน ภาพที่เกิดขึ้นข้างหน้าโอเคไหม โอเคเนอะเข้าใจกด2สิ อือฮึ เข้าใจในสิ่งที่พี่นุชสื่อใช่ไหมสำคัญจริงๆนะเราเช็คได้ง่ายๆเลยถ้าวันนี้เราจะเจอคนที่นั่งโมโหกับเราเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างในเราลึกๆเรามีความขุ่นมัวอะไรหรือเปล่า ที่มันแบบทำเป็นแบบฉันโอเคฉันโอเคแต่เราไม่เคยโอเคโอเคไหม เนอะดีค่ะเวลาที่เราทำเรกิเรารู้สึกแย่ๆเนี่ยบางทีเกิดจากเราเห็นสภาวะจิตของเราไม่ต้องกังวลเพราะว่าอะไรบางทีเรา แค่คิดกังวลกับมันมันก็เลยได้ทำให้เราได้เห็นสภาวะแบบนั้น เดี๋ยวพี่ขอพูดให้พวกเราได้ฟังนิดนึงว่า อย่าชีวิตของพวกเราอย่ามองว่ามันยากมันแค่อยู่ในช่วงว่าวันนี้ขาเราอะจะเดินถอยหลังหรือว่าขาเราจะเดินก้าวไปข้างหน้า ถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า จงบอกกับตัวเองว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันและทุกๆวันก็จะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะพี่นุชเชื่อเสมอว่าจิตวิญญาณที่งดงามของเราจะพาเราเดินไปข้างหน้าอย่างแน่นอนเพียงแค่ เรายอมกลับมามองเห็นตัวเองแล้วเปลี่ยนมันถ้ามันทำให้เราไม่มีความสุขและพัฒนามัน ให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนอะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่มาฟังแล้วก็ถ้าใครไม่ได้ฟังก็กลับมาฟังย้อนหลังได้เนอะตอนแรกทำก็ คิดว่าเอ้ยจะพูดทิ้งไว้เพื่อให้เราได้มีโอกาสเมื่อเวลาว่างๆได้กลับมาฟังจริงๆ